แกรนด์ เดอะสตาร์ลั่น ไม่เคยใช้กระเป๋าแบรนด์เนมสักใบ ถึงลุคคุณหนูดูแพงชีวิตจริงรากหญ้า เป็นคนบ้านบ้าน สวยแซ่บไม่แพ้ใครสำหรับแกรนด์ เดอะสตาร์หรือแกรนด์-กรณ์ภัสสรด้วยเศียรเกล้า โดยเราจะเห็นผลงานมากมายหลากหลายด้านของเธอผ่านจอแก้ว และช่องทางโซเชียลมากมาย และสามารถติดตามความเคลื่อนไหวบอกเล่าและโพสต์รูปผ่านอินสตาแกรมและทวิตเตอร์บ่อยครั้งล่าสุด เธอก็ได้ไปออกรายการจีบหนูหน่อย ซึ่งบางช่วงบางตอนการสัมภาษณ์ได้มีการพูดถึงนิสัยที่แท้จริงของสาวแกรน ซึ่งสวนทางกับภาพลักษณ์ที่ทุกคนเห็นมากๆ ตัวจริงแกรนเป็นคนประหยัดสุดๆ ไม่มีกระเป๋าแบรนด์เนมสักใบเดียว ซื้อกระเป๋าก็ตามร้านช้อปปิ้งทั่วไป แต่เป็นคนที่ชอบเปย์ผู้ชายมาก อะไรที่เปย์มากสุด เป็นกระเป๋าก็เป็นแสน แต่เราไม่ใช้ ใช่ คือเราอยากให้คนอื่นไงกับเพื่อนกับอะไรก็เต็มที่ส่วนเหตุผลที่ไม่ซื้อให้ตัวเอง แกรนบอกว่า ถ้ากับตัวเองคืออยากได้ของลดราคา กับแบรนด์เนมราคาก็ไม่เอาเพราะแพงอยู่ดี ถ้าซื้อให้คนอื่นซื้อได้แกรนไม่ชอบคนติดหรู เคยคิดมาตลอดว่าเราไม่สามารถคบหรือคุยกับไฮโซหรือมีฐานะเป็นคนรวยแบบนั้นได้ เพราะเรารู้สึกว่าเราบ้านเกินกว่าที่จะไปอยู่ในสังคมตรงนั้น แม้คนจะมองดูเป็นลูกคุณหนูแต่จริงๆ แล้วคือรากหญ้าเป็นคนบ้านบ้านอยู่ง่ายกินง่ายมาก